6 แข้งผีที่อาจจะเฉิดฉายในยุคของอโมริม ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ @365v9 เป็นที่รู้กันดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือรายใหม่เข้ามาในทีมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือรูเบนอโมริม กุนซือชาวโปรตุเกสในวัย 39 ปี และเขานั้นจะคุมทีมนัดแรกเจอกับอีฟสวิตทาวน์ในวันเสาร์ที่ 24 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และนี่ก็คือ 6 แข้งผีแดงที่อาจจะเฉิดฉายในยุคของรูเบนอโมริม โดยคนแรกนั้นจะเป็นลิซานโดร มาร์ติเนซ ด้วยระบบหลัง 3 ที่อโมริมชื่นชอบนั้นอาจทำให้มาร์ติเนซโชว์ของในการเล่นหลัง 3 ก็เป็นได้ เนื่องจากมาร์ติเนซนั้นเป็นคนที่ขึ้นบอลจากแนวรับได้ดี และในระบบหลัง 3 นั้นจะต้องมีกองหลังอย่างมาร์ติเนซสักหนึ่งคนอยู่ในทีม คนที่ 2 แฮร์รี่อาร์มาสแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 17 ปี อาจได้รับโอกาสทองในการเล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย ซึ่งอโมริมนั้นมีประวัติการปั้นนักเตะอย่างนูโน่เมนเดสมาแล้ว และนี่อาจจะเป็นโอกาสทองที่อาร์มาสจะก้าวขึ้นมาแทนลุคชอและมาลาเซียที่ได้รับบาดเจ็บบ่อยเหลือเกิน และคนต่อมาก็คือมานูเอล อูการ์เต้ความหวังใหม่ในแดนกลางของปีศาจแดงที่ย้ายมาด้วยค่าตัว 42 ล้านปอนด์ โดยเขานั้นโชว์ฟอร์มได้ดีในยุคของวรุษฟานิตลอย และยังเป็นศิษย์เก่าของอโมริมที่เคยปั้นเขาติดทีมยอดเยี่ยมของลีกโปรตุเกสมาแล้ว และนี่ก็อาจเป็นโอกาสของอูการ์เต้ที่ได้ร่วมงานกับนายเก่าอีกครั้งหนึ่ง คนที่ 4 อาหมัดดิยัลโล่ ปีกจอมเทคนิควัย 22 ปี ที่เขานั้นจะถูกดองในยุคของเอริกเทนฮากแม้ฟอร์มจะดีมากก็ตาม โดยจะได้โชว์ของในระบบที่ปีกนั้นจะต้องตัดเข้าในคล้ายกับมิดฟิลด์ตัวรุก ซึ่งเหมาะกับสไตล์การเล่นของเขาอยู่แล้วด้วย คนที่ 5 บรูโน่ เฟอร์นันเดส ซึ่งในตัวของบรูโน่เองนั้นเคยยกย่องอโมริมว่าเป็นผู้ทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนนั้นเล่นฟุตบอลด้วยความสวยงาม และตัวเขาเองนั้นก็จะได้กลับมาเล่นตัวรุกแบบเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ถูกดึงลงมาเล่นต่ำในยุคของเอริกเทนฮาก และคนสุดท้ายราสมุสฮอยลุนด์ดาวยิงวัย 21 ปี ที่มักจะถูกทิ้งโดดเดี่ยวอยู่ในตำแหน่งแดนหน้าในยุคเอริกเทนฮาก ซึ่งอโมริมนั้นเคยปั้นวิกตอร์เกียวเคเลสให้ระเบิดฟอร์มยิงประตูได้อย่างมากมาย และอโมริมนั้นก็อาจจะปั้นฮอยลุนให้ระเบิดฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอน แฟนบอลแมนยูคิดว่านักเตะคนไหนจะระเบิดฟอร์มเก่งได้อีกบ้าง หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอล ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ